สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AutovisionMag ครับผมตูนเศรษฐพลอุบลวงศ์ครับ
ครับผม กระผมนักบินพานุพันธ์ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราสองคนครับ อยู่กันที่งาน
Thailand International Motor Expo 2021 มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 38 แล้วฮะ
ครั้งนี้เนี่ยธีมคอนเซปต์งานของเขาคือ Time to Enjoy ครับมหกรรมสุขสันต์ของคนรักยานยนต์ เดี๋ยวจะพาไปชมครับข้างในว่าข้างในเนี่ยมีไฮไลท์อะไรบ้างนะครับ มีรถรุ่นใหม่ยังไง
จัดหนักจัดเต็มแน่นอนวันนี้
นวัตกรรมใหม่ๆ รอท่านอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับกับ
ไปครับ
AutovisionMag ครับ ไป ครับเราก็อยู่ในบูธของ Mercedes-Benz นะครับ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าปีนี้ Mercedes-Benz เนี่ยนำรถมาครบทุก segment นะถ้าเป็นรถทั้งรถน้ำมัน รถ Plug-in Hybrid รวมไปถึงที่เป็นไฮไลท์ครับ
ไฮไลท์เลยของมาในวันนี้นะครับ
Mercedes-Benz EQS
All New Mercedes-Benz EQS
สุดยอดเขาบอกว่าเป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับที่ผลิตในประเทศรุ่นแรก
100% เลย รุ่นแรกของ Benz
ใช่แล้วก็ความพิเศษของมันเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าชาร์จเต็มนะวิ่งได้
นะครับ วิ่ง
770 กิโลเมตร
770 กิโลเมตรเลย
ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้ว
ในรอบเดียว
ก็ segment เนี่ยในตัวของ
ครับ
EQS เนี่ยเทียบชั้นเท่ากับ S-Class
ว้าว
แต่ยังไม่มีขายนะตอนนี้
ยังไม่มีขายนะตอนนี้นะ
ยังไม่มีขายครับ แต่ว่ามีมาโชว์ในงาน
แต่มาโชว์ในงาน
นะ
นะครับ
ครับมีมาโชว์ในงาน แล้วก็ท่านที่สนใจนะครับในงานเนี่ยในบูธของ Mercedes-Benz เนี่ยก็ยังมีส่วนของรถที่เป็นplug-in hybrid ด้วย
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็น E-Class นะครับ C-Class นะครับแล้วก็ทางด้านของ
ครับ
GLC ก็มีนะครับรวมไปถึง
จริงๆขนขบวนมาหลากหลายเลย
ใช่รวมไปถึงสาวกของ AMG ทางด้านนู้นก็มี
มีไหม
นะครับมี AMG มานะครับ
มีด้วย
ก็ใครที่สนใจบูธของ Mercedes-Benz นะครับก็สามารถมารับชมกันได้มาฟังโปรโมชั่นดีๆนะครับ
ครับ
มาดูไฮไลท์และที่สำคัญอย่างที่บอกครับ EQS อยากให้มาสัมผัส
ใครที่ชอบเรื่องพลังงานทดแทนรถที่เขาเรียกว่ารถไฟฟ้ารักโลกนะครับนี่เลย
สวยงามจริง ครับ
Mercedes-Benz รอทุกท่านอยู่ครับ
ครับฝากด้วยครับ